ขอให้ได้ทันใจ
มาหลวงปู่มาแล้ว
ขอให้ได้ทันที ขอให้ได้ดวงดี ราศีให้ได้งาม ทั้งการงานการเงิน ขอให้ได้ก้าวหน้า ทั้งการค้าการขาย ขอให้ได้ก้าวไกล ทำอะไร ขอให้ได้ดีมั่นคง ตลอดไป สาธุ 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 อนุโมทามิ วันนี้เป็นวันแห่งวันครอบครัวแล้ว ถึงยังไงเรามาทำบุญแล้วก็ถ่ายสักภาพหน่อยไป ถ่ายให้ครอบครัวเรา โทรศัพท์ถ่าย
พระมา
นะ
วัด หลวงตา
ไม่เป็นไร มาแล้วแต่สะดวกวางได้เลย
จะพาชมอ้อม
ว้าย ไปใจ
จะขึ้นไปไหว้ข้างบนไป
ฮะ
จะไปไหว้ข้างบนไป
บ่ไปไหม
ฮะ
บ่ไปวะ ตัวอยากไปถ่ายตัวไปถ่ายติล่ะ
จะกลับไปเด้อ
เออ
เอาอย่างให้กลับเร็วแท้
ข้ามมาแม่
อ๋อ
ถ่ายบ่เนี่ย เอาบ่เนี่ย
ถ่ายบ่
เออ นี่ล่ะขอนแก่นน่ะ เออ ขามแก่น
ดูนะก่อน
หนึ่ง สอง เออ
เพราะว่าขนมจีน โอ้ โรงทาน โอ้ ที่ลุงมันเลย
เพิ่นน่ะ เพิ่นข้างหน้า
ข้างหน้าดิ
เอา ครับ ข้างในนะ มาเรากัน
ย่างดีมาเด้อ
ไหนไปทางหน้าดิ
ไปทางที่ละ
นั่นน่ะ
เอานั่งเลยนะครับ นั่งเลยนะครับ นั่งคุกเข่ากันได้เลยนะครับ ผู้ที่บูชาผ้าไตรมาแล้วนะครับ นั่งคุกเข่าเลยนะครับ นั่งคุกเข่านะครับ นั่งคุกเข่าลงเลยนะครับ นะครับ พร้อมแล้วยกผ้าไตรขึ้นระวางอก แล้วกล่าวคำว่า สาธุ ผ้าไตรจีวร
เดินเล่น
เจ้า
อ้อม
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระ น้อมนำคุณพระสงฆ์ ถวายแด่หลวงปู่ ขอให้ครบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอา ในอนาคต อันใกล้ด้วยเถิด
เป็นโรงทานครับ
หากข้าพเจ้า ได้ปรารถนา สิ่งหนึ่งประการใด ในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สุขสมหวัง
โรงทานน้ำปู
ทุกเรื่อง ทุกประการด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิครับก็ขอให้ทำบุญแล้ว ก็ขอให้บุญหนุนนำทำคุ้มครอง ปองสิ่งใดข้อขอให้สำเร็จสมหวังดังความต้องการทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ไม่ ต่อคิวตัวนี้
โอ้ผมบ่ว่าง
มันใส่อันนั้นแล้ว
โอ้คนเหนียวดู
ใส่รถ ครับมือบ่ว่าง ใส่รถอยู่ไสครับ
คนงานเพิ่นได้หดข้าวเหนียว ดีกัน
ฮะ
เอาสั่นเลยไง รู้ได้ใช้สั่นแล้ว ขึ้นรถนะครับ
ว่าจัก หาวะไอ้เพราะว่าเพิ่นพระอาจารย์
โรงทานครับ
กินได้ไหมเรา ไม่ได้ รอเลยครับ รอเลย รอเลยครับ โอเค ได้เลยครับ รอเลยครับ รอเลยครับ ได้แล้ว นี่ขนมครับ ไป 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 บักหัวแดง ขนมจีนเหมือนเรา
หยิบหลอดเลยนะคะ หยิบหลอดเลยค่ะ หยิบหลอด
เหลือหลายเลยว่ะ เก็บมาให้กินแล้วเด้อ
เอา เจ้าคือเฮ็ดเล่นจังซั่น ของฟรีก็ได้
มันมื่นเมื่อเนาะ ไปกินกลางทาง
ผม
น้ำมัน
น้ำ
ครับ ครับ
น้ำลายบ่
หลายอยู่ เต็มอยู่
เอาน้ำอีก โอ๊บ เอาน้ำอีก
โอ้ ไปน้ำไม่กินเถอะ
พี่หมูเอาบ่ พี่หมู
ไม่ดิ นั่นน่ะ ไม่จับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะ ไปครับ ไปครับ
มา
ใจเย็นครับ ใจเย็น
น้ำลำไย
เข้าแถว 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 ก้าวถอยหลังไป อันนี้ครับ นี่ครับ ขนม เข้าแถวสองแถวนะครับ สองแถว สองแถว
น้ำลำไยครับ น้ำลำไย
ได้นะ โรงทานพ่อของหวนหนูนา แม่ดำหนูนาเด้อ เอาหลอดไหม อันนี้ตัวเล็กไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตัวเล็ก อันนี้มา
มาเอาน้ำ
นี่ครับ คนสวย ได้ไหม ไม่เอา โอเค มา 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 อันนี้ครับ เอา แถมเลย รอเมื่อกี้รอนานไป ไป อันนี้ครับ คนสวย คนสวย เอานี่ไป กินแล้วสวยด้วย เก่งด้วย
เอา
เอามา
กิ
แม่กินขนมเส้นแม่
ฉันเข่าครับ
โอ้เนี่ยเอา
ยังดูได้ไงเนี่ยอย่านั่ง
เดี๋ยว
มันตามเนื้อมันกี่ลา ยังดู
เป็นหยังแล้วเป็นหยัง
ขึ้นไปจบเลย
โอ้
ไม่ยังมัน